ไม่ได้เรื่อง ใครแม่งจะไปคิดว่าจะแพ้ทีมอย่างบอร์นมัธ 13 เกมที่ผ่านมาเจอบอร์นมัธชนะ 12 เสมอ 1 ผมคิดว่ายังไงเกมเนี่ยแม่งก็ต้อง 3 คะแนนแน่ๆ และพอมันแพ้ขึ้นมานะ แม่งก็หงุดหงิดงุนง่าน เกิดอาการคันมือคันเท้า อยากจะเตะใครสักคนหนึ่งที่แม่งไม่มีผม แต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่หรอกครับไอการที่คันมือคันเท้าเนี่ยมันเป็นเพราะว่าผิวผมอ่ะมันแห้ง ผมต้องทาครีมนี่ตัวนี้เลยสกินออกซี่เจลว่านหางจระเข้ 99.9% คือผมได้มา 3 หลอดไง อันนี้ก็ใช้หมดไปหลอดครึ่งแล้ว หลอดนี้ก็หลอดที่ 2 เกือบหมดแล้วครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้แกะหลอดที่ 3 คือ ไอตัวเนี้ยครับผมทาแล้วผมก็รู้สึกว่าผิวผมมันแห้งน้อยลงเยอะมากช่วยได้เยอะมากครับ โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาอากาศมันหนาวเนาะก็พอทาไปแล้วอ่ะทำให้ผิวเราไม่แตกครับ และช่วงนี้ถึงแม้ว่าอากาศจะเริ่มร้อนแล้วก็ตาม แต่ผมคิดว่ามันยังเหมาะอยู่นะแบบว่า ด้วยความที่ไอตัวเนี่ยครับ มันเบาบางมากทาแล้วมันไม่หนืดไม่เหนียวเหนอะหนะคือเวลาผมทาครีมอ่ะผมแม่งใช้โคตรเปลืองเลย ทาทั้งตัวครับทุกซอกทุกมุม ดังนั้นพอใช้ครีมที่มันมีความเหนียวเหนอะหนะนิดนึงอ่ะเวลาเราใส่เสื้อผ้าทับเข้าไปอ่ะ มันก็จะเหมือนเสื้อมันจะไปติดผิวอ่ะพอนึกออกป่ะแต่ว่าตัวนี้ครับมันซึมเร็วมากมันแห้งเร็วมาก และผิวของเราก็ไม่แตกด้วย และพอผิวไม่แตก มันก็ไม่เกิดอาการอยากจะกระโดดเตะใครบางคน ในตอนที่ทีมแม่งมีผลงานไม่ดี บอลเล่นกันโคตรสาก แต่ว่าผิวของเราสากไม่ได้นะครับ ผลการแข่งขันไม่ดี วิธีการเล่นไม่เนียน แค่นี้ก็หนักมากแล้วนะ อย่าทำให้ผิวกายของเราต้องไม่เนียนตามผลการแข่งขันนะครับผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสกินออกซี่ตัวนี้นะครับผม และพอมันแพ้ขึ้นมาเนี่ย ประเด็นที่ถูกพูดถึงสำหรับผมนะ มันมีมากกว่าแค่เรื่องของในสนามแล้วครับ ตอนนี้มันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันพลาดไปหมดเลยอะ ทั้งทีมงานหลังบ้านริชาร์ดฮิลช์ทั้ง อาร์เน่อ สล็อต head coach ที่ยืนคุมทีมอยู่ข้างสนาม ทั้งนักเตะที่ลงเล่นอยู่ในสนามมันผิดไปหมดเลยครับ คือผมจะขอเริ่มต้นที่นอกสนามก่อนแล้วกันเนาะ คือคุณมีเวลา 4 เดือนเต็มครับนับตั้งแต่ที่ตลาดนักเตะได้ปิดตัวลง 4 เดือนเต็มในการวางแผนที่จะคว้าตัวนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟเข้ามาร่วมทีม หลังจากที่พลาดดีลของมาร์เกอี คือณตอนนั้นน่ะคุณต้องตัดสินใจแล้วครับว่าในเดือนมกราคมคุณจะทำอะไร จะจ่ายเงินซื้อตัวเกอีเข้ามาร่วมทีมไหม หรือว่าจะเอาเขาฟรีในช่วงซัมเมอร์ สุดท้ายคุณก็ตัดสินใจมาว่าโอเค จะรอมาร์เกอีจะเอาฟรี แต่ว่าก็โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ฉกตัวไปแล้วไง เป้าหมายของคุณเนี่ยหายไปแล้ว เวลาที่เหลือแพลน B ของคุณคืออะไร มีหรือเปล่า คือผมแปลกใจมากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยหรือว่าริชาร์ดฮิลส์เนี่ยครับ ไม่ซื้อเซนเตอร์เข้ามาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ คือ ผมอะ คาดหวังว่าเดือนมกราคมเปิดมา1มกราคมเนี่ยเปิดมาลิเวอร์พูลจะต้องคว้าตัวมาร์เกอีเข้ามาร่วมทีมเลยด้วยซ้ำไปดีลกันอีกรอบหนึ่งในช่วงกลางเดือนธันวาคมคุยรายละเอียดกันแล้วก็เปิดตัวแบบที่เวอร์จิลฟานไดได้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสให้กับแฟนบอลแต่สุดท้ายแม่งก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรเลยคือผมแม่งไม่เข้าใจนะผมไม่รู้ว่าบอร์ดบริหารเขาคิดอะไรอยู่ครับเพราะว่าปกติอะพวกเขาจะต้องรู้ตัวว่าคุณอะทีมฟุตบอลทีมหนึ่งเนี่ยคุณไม่สามารถเล่นบอลโดยที่มีเซนเตอร์ฮาล์ฟแค่2คนได้โอเคอาจจะแย้งครับว่าคุณมีโจโกเมสอีกคนหนึ่งแต่ทุกคนก็รู้ครับว่าโจโกเมสเนี่ยอาการบาดเจ็บของเขาอ่ะมันมีเป็นพักๆเจ็บเป็นระยะระยะร่างกายของเขามันไม่ไหวแล้วก็จะเหลือแค่เหลือแค่ อีบูโกนาเต้กับเวอร์จิลฟานไดแค่2คนและตอนนี้อีบูไม่อยู่คุณพ่อเสียชีวิตไปสภาพจิตใจก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงจะสามารถกลับมาลงเล่นได้อีกทีตอนไหนโจโกเมสก็เจ็บไปอีกครับเหลือฟานไดแค่คนเดียวนี่แหละครับแม่งคือความผิดพลาดมากที่สุดแล้วของบอร์ดบริหารในชุดนี้ที่เขาได้ปล่อยให้สถานการณ์มันหลุดมาถึงตรงนี้ได้ยังไงทั้งที่แม่งไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยคือไม่เข้าใจครับว่าทีมงานหลังบ้านเนี่ยคิดอะไรอยู่มองอะไรอยู่ทำไมเรื่องแบบนี้มันถึงเกิดขึ้นได้โอเคหลายคนอาจจะบอกว่าก็ตอนนั้นน่ะบอร์ดบริหารเขาซื้อเลโอนี่มาแล้วไงอ่ะก็แบบ ซวยเจ็บไปแล้วไงทั้งที่เกมแรกโอเคเขาเล่นได้ดีมากแต่ผมจะบอกว่าโอเคเขาเล่นดีแต่มันก็แค่เกมเดียวและตอนนั้นเราเจอกับเซาท์แฮมป์ตันครับทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพไม่ได้อยากจะด้อยค่านะแต่ก็คือเซาท์แฮมป์ตันนะครับบอลแชมเปี้ยนชิพอ่ะ มันพิสูจน์ไม่ได้เลยครับว่าแบบ คุณเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันแล้วคุณจะสามารถ มีฟอร์มที่ดีในการที่เจอกับทีมอย่างฟูลแลมคริสตัลพาเลซซันเดอร์แลนด์แอสตันวิลล่าหรือแม้แต่ทีมระดับสูงกว่าครับอย่างแมนยูแมนซิตี้เชลซีอาร์เซนอลคุณจะเล่นได้ไหมถ้าเจอทีมพวกนี้โอเคครับไม่ว่ากันสมมติว่าเขาเล่นได้แต่ประเด็นก็คือเขาเจ็บไป1ปีแล้วไงหายเจ็บกลับมาปีหน้าอีบูก็หมดสัญญาแล้วก็ต้องออกจากทีมอีก1คนโจโกเมสที่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เกือบจะโดนขายทิ้งอยู่แล้วครับแต่ว่าสุดท้ายก็ได้อยู่ต่อและในซัมเมอร์นี้ซัมเมอร์ที่จะถึงเนี่ยมันก็จะกลับมาอยู่ที่ความไม่แน่นอนอีกว่าโจโกเมสจะอยู่หรือว่าจะไม่อยู่ดังนั้นผมจึงอยากจะตั้งคำถามครับว่าถ้าเราซื้อเซนเตอร์เข้ามาอีกหนึ่งคนเนี่ยแม่งจะเป็นอะไรมากเปล่าวะ เอาตัวที่แบบระดับสูงเข้ามาเลยอ่ะสามารถเป็นตัวจริงได้เลยก็เข้ามาแย่งตำแหน่งกับอีบูไปเลยครับตอนนี้ตั้งแต่ปีนี้ไปเลยเพราะว่าปีหน้าเนี่ยอย่างที่รู้กันอย่างที่คาดเดากันละกันอย่างที่คาดเดากันว่าอีบูเนี่ยก็ไม่น่าจะอยู่แล้วแต่ว่าโอเคถ้าเกิดว่าสถานการณ์มันพลิกสามารถต่อสัญญากับอีบูได้ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่ก็ขายโจโกเมสไปแทนดิวะในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็อยากจะขายโจโกเมสอยากจะเขี่ยเขาทิ้งอยู่แล้วไม่ใช่หรอเราก็จะมีเซนเตอร์4ตัวเหมือนเดิมนั่นก็คือฟานได โกนาเต้ในกรณีที่ต่อสัญญาได้แล้วก็เลโอนี่หายเจ็บกลับมาแล้วก็รวมถึงเซนเตอร์ตัวใหม่ที่เราซื้อเข้ามาเนี่ยมันก็จะมี4ตัวเหมือนเดิมครับ แต่ถ้าอีบูไม่อยู่นั่นก็แปลว่าเราก็ต้องหาเซนเตอร์เพิ่มอยู่ดียังไงผมว่าการที่เราซื้อเซนเตอร์เข้ามาเพิ่มณตอนนี้เลยอ่ะ แม่งไม่ใช่แบบ แม่งไม่ใช่ข้อเสียมันไม่ใช่แบบอะไรที่แบบเป็นความเสี่ยงหรืออะไรเลยอะแล้วคุณแม่งมางกกับไอ้แค่5ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากับค่าตัวของมาร์เกอีอะที่ดึงกันอยู่นั่นน่ะระหว่าง30ล้านปอนด์กับ35ล้านปอนด์จนสุดท้ายก็ต้องมาพลาดได้ตัวในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะไม่ต้องบอกครับว่าพาเลสไม่ได้ตัวแทนไม่ต้องบอกว่าแบบไอ้ตัวไอ้กองหลังนั่นชื่ออะไรวะไอ้ของเวสต์แฮมอะ ที่แม่งตัดสินใจแบบไม่ยอมย้ายมายืมตัวที่พาเลสอะเรื่องนั้นไม่ต้องไปพูดเลยครับดีลอะมันล่มหมดสุดท้ายจริงแต่ต้นเหตุหลักเลยอะมันก็เป็นเพราะว่าคุณเนี่ยดึงเชิงไอ้5ล้านปอนด์เนี่ยดึงเชิงมาเกือบเดือนไม่ใช่หรอและตอนนี้ก็หนักเลยครับกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วอ่ะกองหลังก็พลาดแทบจะทุกนัดเกมเมื่อคืนก็เหมือนกันคือผมไม่ขอเรียงตามไทม์ไลน์เวลานะผมเรียงตามตำแหน่งไปเลยแล้วกันครับเวอร์จิลฟานไดลูกแรกปล่อยบอลตกชะล่าใจเป็นกัปตันทีมด้วยซ้ำและก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้โจโกเมสเนี่ยต้องไป ชนกับอลิซงเบเกอร์แล้วก็บาดเจ็บอีกต้นเหตุของหายนะเลยครับฟานไดเนี่ยโรยลาชัดเจนเลยเป็นอีกหนึ่งคนครับเหมือนกับโมซาร่าที่ตอนนี้ไปเพิ่มน้ำหนักให้กับบอร์ดบริหารแล้วว่าพวกเขาเนี่ยคิดถูกที่ไม่อยากจะต่อสัญญากับนักเตะที่อายุเกิน30ในช่วง กลางฤดูกาลที่แล้วเนาะที่มันมีประเด็นกันอยู่ว่าจะต่อสัญญากับเทรนต์ซาร่าหรือว่าฟานไดสุดท้ายเนี่ยก็ คุยกันยอมต่อสัญญากับฟานไดกับซาร่าเพราะว่าแฟนบอลอ่ะเรียกร้องแต่ว่าอันนั่นแหละแต่ว่าเมื่อคืนอ่ะ2 key man สำคัญที่2คนเนี่ยอย่างฟานไดกับซาร่า โอ้โหแม่งฟอร์มแม่งหายมากคือจริงๆอะฟอร์มหายมาตั้งแต่ช่วงเปิดฤดูกาลแล้วล่ะไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นต่อเนื่องได้ต่อไปเนี่ยผมว่าแม่งยากแล้วครับที่เราจะเห็นบอร์ดบริหารต่อสัญญากับนักเตะอายุ 30 ถึง 31 ปีในเมื่อ2คนนี้นะที่มาตรฐานเขาสูงสามารถยืนระยะได้มีฟอร์มการเล่นที่ดีมาตลอดเกือบ10ปีเนี่ยเขายังไม่สามารถยืนระยะได้เลยอ่ะผมว่าต่อไปเนี่ยคนอื่นก็คงยากแล้วครับที่พวกอายุ 30-31 จะได้รับสัญญาใหม่และเมื่อโจโกเมสเขาเจ็บไปคุณส่งวัตารุเอนโดลงมาแทนนี่คือนักเตะอีกหนึ่งคนนะครับที่ผมแม่งโคตรจะสงสารอ่ะร่วมกับเฟเดเคียซ่าที่แม่งแทบจะไม่เคยได้รับโอกาสในการลงสนามเลยหลายคนอาจจะบอกครับว่าก็เห็นไหมว่าเคียซ่าลงมาแล้วมันเล่นไม่ได้ต่อไปเนี่ยจะไม่ด่าสล็อตแล้วว่าทำไมถึงไม่ส่งเคียซ่าลง ผมถามจริงๆนะ ถามจริงๆเถอะ ลงเล่นนัดละ5นาทีบางนัดก็ไม่ได้ลงแล้วคุณคาดหวังนักเตะจะมีความเข้าใจจะมีความฟิตมากแค่ไหนหรอคือผมเห็นบางคนอ่ะไม่ใช่ช่องผมนะช่องอื่นผมก็ไปดูมาแล้วก็ผมก็ไปนั่งไล่อ่านคอมเมนต์ไงบางคนเนี่ยบอกว่าความฟิตจะต้องมีมาตั้งแต่ในช่วงการฝึกซ้อมแล้วแต่ผมบอกเลยแม่งผิดมากผิดมากๆคือถ้าคุณไม่ได้ลงสนามจริงแล้วอะครับคุณไม่มีทางเลยที่จะมีความฟิตมากพอความเข้มข้นในการฝึกซ้อมกับความเข้มข้นในการแข่งขันจริงเนี่ยมันต่างกันมากแถมยังมีปัจจัยอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจความมั่นใจเรื่องของสมาธิการโฟกัสในเกมการแข่งขันที่มันจะส่งผลทางอ้อมไปกระทบต่อความเหนื่อยล้าของสภาพร่างกาย มันคือวิทยาศาสตร์ทางการกีฬาครับ และเมื่อคุณต้องโฟกัสกับเกมการแข่งขัน และสมองอ่ะก็จะส่งสัญญาณไปถึงร่างกายทำให้ตัวคุณมีอาการเหนื่อยล้าได้เร็วมากกว่าปกติ ความกดดันก็ไม่ต่างกัน ถ้าคุณกดดันมากๆ คุณก็จะรู้สึกเหนื่อย แต่ว่าการฝึกซ้อมอ่ะมันไม่มีเรื่องพวกนี้ไง คุณไม่กดดัน คุณไม่เครียด การฝึกซ้อมคุณแม่งก็แบบ ต้องทำให้สนุกอ่ะ ต้องทำให้หัวเราะ ต้องทำให้แบบคลายเครียดให้ได้อ่ะ ถ้าฝึกซ้อมเครียดแล้ว การฝึกซ้อมก็ออกมาไม่ดีอีก มันยากครับ คือทุกอย่างมันต้องไปในทิศทางเดียวกัน เนี่ยแหละครับ มันก็คือวิทยาศาสตร์ทางการกีฬา คุณต้องมีเกมการแข่งขันจริง ด้วยจำนวนนาทีที่มากพอ เพื่อทำให้ความฟิตของคุณเนี่ยไปถึงในระดับของการแข่งขันจริงได้ ทั้งสภาพร่างกายและก็สภาพจิตใจอ่ะและเราก็กลับมาที่เรื่องของเอนโดกันบ้าง เอนโดเนี่ยคือคุณอ่ะไม่คิดจะใช้งานเขาด้วยซ้ำคุณไม่เคยคิดจะให้โอกาสเขาในการลงเล่นเลยครับ แม้แต่นาทีเดียวของเกมเอนโดก็ไม่ได้ลงเล่น ไม่ได้ลงสนามมากี่เกมแล้วอะผมไม่ได้นับแล้ว และผมก็แปลกใจมากๆนะ ที่เขาถูกส่งลงมาเล่นแทนโจโกเมสในเกมนี้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าคนที่น่าจะได้ลงเนี่ย มันน่าจะเป็นเคอร์ติสโจนมากกว่า แล้วก็ขยับเอากาเวนแบกเนี่ยลงไปเล่นเป็นกองหลัง แต่พอเอนโดได้ลงผมก็แบบ แม่งก็รู้สึกหวั่นๆนะ คือผมคิดว่าเขาจะสามารถรับมือกับเกมที่มันเข้มข้นแบบนี้ได้หรอ แถมทีมเนี่ยก็ตามหลังอยู่ด้วย แต่ก็อย่าหาว่าผมย้อนแย้งนะ แบบประมาณว่าเฮ้ยไหนบอกว่านักเตะไม่มี play time ไง ก็นี่ไงเอนโดได้ลงแล้ว มันก็มี play time แล้ว คือที่ผมจะหมายถึงเนี่ยผมบอกว่าแบบนี้มันผิด คือมันต้องค่อยๆหย่อนลงสนามบ้าง ไม่ใช่ให้นักเตะที่นั่งตูดด้านมา10นัด เจ็บไปอีก5นัดแล้วเพิ่งหายเจ็บกลับมาถูกส่งลงสนามแบบนี้ คือมันต้องค่อยๆให้เขาได้เล่นบ้าง เพิ่มจำนวนนาทีไป5นาที10นาที15นาที20นาที มันก็ต้องให้เขาได้ลงเล่นบ้าง แถมไอ้ตอนเปลี่ยนตัวเนี่ยครับ คุณแม่งเล่น10คนอยู่แบบโอ้โห ผมว่าเกิน5นาทีอะนักเตะไม่ยอมเตะบอลออก แล้วมันก็มีข่าวครับว่าสตาฟโค้ชข้างสนามได้มีการตะโกนบอกว่าให้เตะบอลออกมานานมากแล้ว แต่ว่านักเตะที่อยู่ในสนามไม่ยอมเตะออกแบบนี้แปลว่าอะไร แปลว่าตัวคุณคุมลูกทีมไม่อยู่แล้วหรือเปล่า นักเตะครึ่งทีม คือคนที่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วนะครับ อายุก็ไม่ใช่น้อยๆแล้ว อาลีซงฟานไดซาร่ากักโป โซโบสไลไม่มีใครสั่งเพื่อนหรือคิดจะเตะออกแม้แต่คนเดียวเลยเหรอ เพื่อทำให้นักเตะในสนามเนี่ยมี 11 คนเท่ากัน อันนี้ผมแปลกใจมาก โค้ชคุมไม่ได้ นักเตะไม่ยอมฟัง หรือแม่งเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะ แล้วก็มาที่เรื่องของการเปลี่ยนตัวกันบ้าง ผมแม่งพูดเลยว่าเอาฟิมปงออกทำไม แล้วก็ต้องถอยดอมไปเล่นแบ็คขวา โคตรเสี่ยง นั่นเท่ากับว่าแบ็คขวากับเซนเตอร์ฝั่งขวา คุณไม่มีกองหลังอาชีพนะครับ โคตรเสี่ยงเลย อันตรายมาก คุณเอากองกลาง2คน มายืนในตำแหน่งที่ไม่ถนัด แถมแม่งอยู่ฝั่งเดียวกันอีก และอีกจุดหนึ่งหลังเกมที่สล็อตเขาบอกว่าเขามีการเปลี่ยนมิลอสเคอร์เคชออกเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเขาเล่นไม่ดี หรือว่าเล่นไม่ตรงตามแท็กติก แต่มันเป็นเพราะว่าตัวเขาไม่มีความฟิตที่จะเล่นได้ครบ 90 นาที มันแปลว่าอะไรอ่ะแบบเนี้ย แปลว่าความฟิตไม่ถึงใช่ไหม และถ้าความฟิตไม่ถึง มึง ส่งเขาลงเล่นทำไมวะร็อบโบมันห่วยขนาดนั้นเลยเหรอร็อบโบมันแย่มากถึงขนาดลงเล่นเป็นตัวจริงอีกแล้วไม่ได้เลยเหรอความฟิตไม่ถึงขนาดที่เล่น90นาทีไม่ได้อีกแล้วจริงๆเหรอแม่งโคตรไม่เข้าใจเลยว่ะ และคุณมึงเนี่ยต้องมาเสียโควต้าในการเปลี่ยนตัวให้กับนักเตะที่มีความฟิตที่เล่นได้เพียงแค่45นาทีเนี่ยนะ ทั้งที่ตัวสำรองของคุณนะครับแม่งคือนักเตะระดับ world class เลยนะเว้ยที่เขาแอสซิสต์มานับไม่ถ้วนในยุคของเยอร์เกนคล็อปกับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในตอนแรกอ่ะผมไม่ติดใจเลยนะครับที่เคอร์เคชได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแต่ผมมารู้สึกแปลกๆในตอนที่อ่านบทสัมภาษณ์หลังเกมเนี่ยแหละและผมแม่งก็โคตรไม่พอใจเลยอะว่าทำไมถึงมีความคิดแบบนี้วะทำไมถึงจัดทีมเอานักเตะที่มีความฟิตที่เล่นได้เพียงแค่45นาทีลงสนามมาทำไมวะ อ่ะและกลับกันอย่างฮูโกเอกิติเก้เนี่ยโดยที่เราก็ไม่รู้นะครับว่าเกมเนี่ยเขาโดน drop ทำไมเพราะว่าอาร์เนอร์สล็อตก็ไม่ได้ถูกถามมันก็เลยไม่มีคำตอบออกมาครับแต่ถ้าคุณบอกว่ามันเป็นเรื่องของสภาพความฟิตเหมือนกันน่ะและทำไมเคอร์เคชแม่งได้ลงเหรอวะและทำไมเอกิติเก้มันถึงลงไม่ได้ฟุตบอลระดับนี้นะครับคนอื่นน่ะเขาลงแม่ง90นาทีติดต่อกัน3นัด4นัดและนักเตะลิเวอร์พูลเอกิติเก้เนี่ย โดนเปลี่ยนตัวออกทุกนัดนะครับนาที70บ้าง65บ้าง80บ้างลงเล่นไม่ถึง90นาทีด้วยซ้ำและถ้าจะบอกว่าสภาพความฟิตมันไม่ถึงเนี่ยผมว่าแม่งหนักแล้วทีมงานสตาฟโค้ชฟิตเนสพวกมึงวางแผนการฝึกซ้อมอะไรกันบ้างวะเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีโค้ช set piece ที่มันมีปัญหาและตอนนี้คือไอ้เรื่องโค้ชฟิตเนสเนี่ยครับคือผมมีคุยกับเพื่อนผมในกลุ่มไลน์มาเยอะมากแล้วว่าโค้ชฟิตเนสของเราแม่งทำอะไรวะทำไมนักเตะของเราถึงดูไม่มีความแข็งแรงไม่มีความแข็งแกร่งและก็ไม่สามารถยืนระยะได้90นาทีได้เลยอ่ะแข้งขาอ่อนไปหมดเลยผมก็ไม่รู้นะครับว่าโค้ชฟิตเนสของเรามันมีปัญหาที่ตรงไหนและแม็กก้าที่ทุกคนบอกว่าตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาผลงานไม่ดีสภาพความฟิตดูจะไม่เหมือนเดิมแต่ผมว่าวันนี้เขาเล่นได้ดีนะครับแต่สุดท้ายแม็กก้าแม่งก็โดนเปลี่ยนตัวออกและถ้าถามว่าจะให้เปลี่ยนเอาใครลงมาแทนล่ะถ้าคุณจะให้เคอร์ติสโจนลงมาใครจะต้องออกล่ะโอเคผมเข้าใจว่าถ้าคุณจะมองในมุมแบบนี้นะแต่ว่าในมุมของผมนะครับผมว่ามันพลาดตั้งแต่คุณเอาเอนโดลงมาแล้วว่าผมอยากให้เอาโจนลงมาแล้วก็ถอยกราฟลงไปเพราะว่าเอนโดเนี่ยมันออกบอลไม่ได้มันเล่นบอลสั้นไม่ได้กราฟเขายังสามารถทำได้มีโจนลงมาคุมเกมแดนกลางมันก็ไม่ได้แย่มันก็ไม่ต้องมีความกังวลอะไรมากมายเท่าไหร่อะแต่ไม่เป็นไรในเมื่อคุณตัดสินใจไปแล้วแต่ว่า สถานการณ์ในตอนนั้นน่ะคุณก็ยังไม่จำเป็นต้องรีบเปลี่ยนเอาเคอร์ติสโจนลงมาก็ได้ไงคุณแค่เอาเอกิติเก้เนี่ยลงมาแทนกักโปไปก่อนแหมที่เกมอื่นนะนาที70มึงแม่งไม่ยอมเปลี่ยนตัวเลยแม้แต่คนเดียวแฟนบอลก็บ่นกันชิบหายเปลี่ยนตัวช้ามาวันนี้คุณมึงเปลี่ยนตัวไป4คนแถมเอาฟริมปงที่มีความสามารถในการเล่นบอลริมเส้นออกไปอีกกักโปเนี่ยโอ้โหชอบจังจังหวะที่กักโปหลุดไปล็อกเข้าขวาโอ้โหขาอ่อนแล้วล้มลงจังหวะนั้นนะโคตรทุเรศเลยจังหวะนั้นนะครับยิงซ้ายไปให้จบๆเข้าไม่เข้าว่ากันไม่เป็นไรแต่จังหวะนั้นมันต้องยิง ยังไงก็ต้องยิง คือเรื่องนี้ครับผมมีอะไรอยากจะเล่าให้ฟังหน่อยคือผมเคยมีโอกาสรู้จักกับโค้ชของทีมเมืองทองอดีตโค้ชของทีมเมืองทองคนหนึ่งเมื่อนานมากแล้วครับตั้งแต่ สมัยที่ไทยลีกเพิ่งจะบูมขึ้นมาเอาเป็นว่า ตั้งแต่สมัยที่เมืองทองอ่ะยังมีธีรศิลป์แดงดาเล่นอยู่ดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะจะโค้ชคนไหนก็ไปเดากันเอาเองนะครับแล้วก็มันมีนักเตะต่างชาติอยู่คนหนึ่งผิวดำบอลเข้าซ้ายไม่ยิงจะต้องล็อกเข้าขวาก่อนทุกครั้งเตะมุมบอลลอยออกมาตัวเขาเนี่ยแหละไอ้นักเตะต่างชาติคนเนี่ยเก็บบอลได้ตรงบริเวณนอกกรอบเขตโทษตรงหัวกะโหลก โอ้โหเวลาจับบอลแม่งมหาศาลมากเลยครับโล่งๆบอลเข้าเท้าซ้ายไม่ยิงจะต้องล็อกเข้าขวาก่อนและตอนนั้นเนี่ยครับที่เขาล็อกเข้าขวาเนี่ยโอกาสมันอ่ะหายไปแล้วคู่แข่งเข้ามาบล็อกบอลได้แล้วครับและมันเป็นแบบนี้อยู่3จังหวะเตะ3จังหวะเตะมุมมันจับบอลได้หน้ากรอบ3จังหวะไม่ยิง ล็อกเข้าขวาโดนบล็อกแล้วก็โดนสวนกลับจนโค้ชแม่งตะโกนด่าสรุปว่านัดต่อมาครับ ไอ้นักเตะคนเนี้ยโดน drop เป็นตัวสำรองและผมได้มีโอกาสไปคุยกับอดีตโค้ชของทีมเมืองทองคนนั้นเขาได้บอกว่าแบบนี้ให้เล่นไม่ได้จนกว่ามึงจะไปฝึกใช้เท้าซ้ายให้ได้ก่อนในจังหวะที่ควรจะจบจังหวะที่ควรจะยิงก็ยิงยิงออกยิงข้ามคานไม่เป็นไรแต่ขอให้ยิงไม่ใช่มาแบบทำแบบนี้แล้วพอโดนแย่งบอลไปอ่ะคุณเสียบอลคุณโดนสวนกลับคุณโดนโต้กลับและด้วยเชฟเกมรับที่มันยืนกันไม่เป็นระบบเนี่ยครับเพราะว่ามันโดนสวนกลับมันอันตรายมากๆแค่7วินาทีนะครับคุณสามารถโดนโต้บอลจากปากประตูนึงมาถึงปากประตูของคุณเองได้เลยอ่ะคุณไม่มีทางที่จะวิ่งได้ทันครับจากหน้าโกของคู่แข่งลงมาถึงหน้าโกของตัวเองภายใน7วิอยู่แล้วไม่มีทางเลยซึ่งกักโปอ่ะเป็นแบบนี้เหมือนกันแม่งล็อกเข้าขวาล็อกจังเลยครับขนาดเราเป็นแฟนบอลเนี่ยเราแม่งยังรู้เลยว่าเดี๋ยวกักโปแม่งก็ล็อกเข้าขวาและนักเตะระดับพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขาจะไม่รู้ได้ยังไงวะ และผมก็ยอมรับครับว่าผมไม่ได้อัดคลิปหลังเกมมาสักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าผมแม่งเบื่อผมยอมรับว่าผมไม่มีอะไรจะพูดให้ผมอัดคลิปให้ผมมาพูดแม่งก็มีแต่เรื่องเดิมๆผมก็จะถามเหมือนเดิมว่าคุณพอใจเหรอกับ13นัดที่ไม่แพ้ใครเนี่ยกับฟอร์มการเล่นกับวิธีการเล่นแบบเนี่ยโอเคอาจจะมีหมักเซครับที่เล่นดีแค่เกมเดียวโอ้มีอีกเกมนึง ที่ไปเสมอกับอาร์เซนอลที่เล่นดีแค่2เกมคือไอการเจอกับ2ทีมเนี่ยเขาไม่เล่นบอลยาวไงเขาเล่นบอลสั้นแต่เกมอื่นๆเนี่ยครับโอ้โห แม่งเล่นบอลยาวโยนข้ามหัวมาเราแม่งสู้ไม่ใช่บอกจะบอกว่าสู้ไม่ได้ก็ไม่ได้ดิ เราแม่งพลาดง่ายพอเจอลูกบอลโยนยาวอ่ะเราพลาดง่ายแล้วก็ไอทีมพวกเนี่ยที่เขา มีอันดับที่ต่ำกว่าเรามีความสามารถที่ต่ำกว่าเราเนี่ยพวกเขาจะไปตั้งรับต่ำเล่น low block กันเราก็เจาะไม่ได้เราสร้างโอกาสได้แต่เรายิงไม่ได้ผมก็ถึงถามไงครับว่าเราพอใจเหรอกับ13นัดที่ผ่านมาเราไม่แพ้ใครแม่งเป็นคำพูดที่โคตรจะหลอกลวงเลยครับผมพูดแบบนี้ดีกว่า14เกมที่ผ่านมาเราแพ้นัดเดียวดูดีใช่ไหมล่ะดูดีมากแต่เอาแบบนี้ไหม5นัดหลังสุด เราเสมอ4แพ้1ทุเรศไหมล่ะ ผมถึงบอกไงครับ ภูมิใจจริงๆเหรอ พอใจจริงๆเหรอกับผลงานแบบเนี้ยใครจะเชียร์สล็อตก็เชียร์ไปครับ ผมแม่งพอมานานแล้วกับโค้ชคนนี้ เราไม่มีทางดีไปมากกว่านี้ได้แล้วครับ กับการทำงานของอาร์เนอร์สล็อตไม่ต้องบอกครับว่าวันหนึ่งถ้าสล็อตสามารถทำผลงานได้ดี และผมจะเสียหมา กูยอมเสียหมาครับ ผมก็อยากเห็นทีมได้แชมป์ผมอยากเห็นทีมได้ดี ผมอยากเห็นสล็อตเนี่ยทำทีมกลับมาได้แชมป์ผมอยากเห็นสล็อตสามารถทำทีมกลับมาได้ดี เพียงแต่ว่าในตอนเนี้ยผมแม่งมองไม่เห็นภาพ ผมมองไม่เห็นถึงอนาคตเลยอะโอกาสที่อาร์เนอร์สล็อตจะอยู่รอดนะครับมีแค่หนทางเดียว นั่นก็คือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ครับ ถ้าคุณเคยผ่านปาฏิหาริย์อิสตันบูลมากับราฟาเบนิเตสในตอนปี 2005 ด้วยนักเตะสภาพทีมชุดนั้นยังสามารถคว้าแชมป์ได้ ผมเชื่อว่าอาร์เนอร์สล็อตสามารถทำได้ เพียงแต่ว่า แม่งยากโอกาสที่จะเกิดขึ้นอ่ะมันยาก แต่มันก็สามารถเกิดขึ้นได้ไงบอลถ้วย2นัดตกรอบอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแต่เมื่อไหร่ที่คุณตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมา ผมบอกเลยนะครับว่าถ้วย FA ครับแค่ถ้วยเดียวไม่พอ ว่าแล้วนะ ยินดีต้อนรับครับชาบีอลองโซ